อัดยังเนี่ย โอเค
ฮะ
โอเค ก็มาต่อกันอีกครั้งนะฮะ ผมก็เหลือแครอทอยู่อันเดียว
หยา
อือฮึ
หยา
อือฮึ
หยาเราเพลงนี้
อะเย่เย่ เออ I love you
ถุย
love นี่เราตั้งชื่อว่า
เย่
รักอารุ
ตบ <laughs> ตบอะค่อยเดเอาเด
<laughs> เราตั้งดีกว่าครับ พรุ่งนี้เราค่อยตั้ง รักอารุ อาคุ
ตบมาถ้าตั้งอะ ตั้งแล้วตบอะ
จบจริงเหรอ เราตั้งแล้วครับ
ดักตบอะ
เราตั้งแล้วฮะ เราตั้งแล้ว รอ รออย่างเดียวอะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวก่อน รหัสหนึ่ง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  เจมันบอก F Y B F Y เอาวงเล็บเกินหรือเปล่าวะ โอเค นี่ นะครับ เขากำลังร้องเพลงสนุกแล้วเดี๋ยวมาเจอกับห้องผมแล้วเขาจะเขาจะเงียบเลยนะ ห้องหกสิบ ห้องหกสิบ
ตบแม่งอ่ะ เดี๋ยวดักตบแป๊บ
โอ้ย เจ็บจังเลย เจ็บจังเลย ตบเจ็บจังเลย เอา เอา น้อง น้องออกเลยครับ
เดี๋ยวออกห้องแม่ง
ออกทำไม no
หมันไส้หมันไส้
เอามาหนึ่งคนละ
ตั้งบังอาจตั้งชื่อตบแม่ง
อะไร อะไร ชื่อเนี่ยเท่ดีแล้ว รักอารุ ชื่อห้องผมเทพไหม รักอารุ รหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฐานะ
หืม
ฐานะรุ่นพี่ใช่ปะเออ
เป็นใด
ลงสองมาทำไม
ก็ไม่มีอ่ะ ไม่มีคู่แล้วอ่ะ ลงดีไหมน้อ ลงดีไหม ลงดีไหม ในวันนั้นยังจำได้เลยนั้นมีเธอเป็นแต่แฟนเอามานอนนะปีแลก็ดูในแบบที่แบนแบนแบนนะปีแก ได้อาตาตาอยู่ได้ยาม แล้วก็มาฟังเพลงเพลงที่อารุร้องนะครับเสียงแตกๆนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรฮะ เสียงไมค์เขาแตกนิดนึงไม่เป็นไรฮะ
อะไร
ร้องเพลงทีร้องเพลงทีนี้ไมค์เสียงแตกครับอ้าวสายหลุดเหรอ
ไม่ลด
อ้าวอ้าว ก็ลงให้แล้วทำไมทำไมไม่เอา
ลงทำไมลงลงคู่ได้ไหม
มาในวันนี้เราเลิกกันเธอถามว่าเธอจะอยู่อย่างไร อ๋อลงคู่ลงคู่ลงคู่ แล้วก็มาฟังเสียงไมค์แตกๆกันนะฮะ คอนสวรรค์ดื่มกันดื่มกันดื่มคอนดีกอกตลอดใช่ไหมว่าอย่าจริงจังเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม
ตบ
เอา
ไม่
ก็บอกแล้วว่าอย่าจริงจังมันก็เป็นไปไม่ได้
เออ ก็ไม่ได้จริงจังไงเชียวๆเออ
จริงเหรอ จริงเหรอ่
เก ง เก่ง
อืม จริงเหรอ เขามีเป็น่
เก ง
ห้าหมื่นคุกกี้ครับเขาบอกว่าเรื่องนี้จิ๊บจิ๊บ สบายมาก
หกหมื่น หกหมื่นสี่
สบายมากนะครับเขาเป็นสลาฟก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ทำไมลงมันเนี่ย ใช่
เขาบอกเป็นสลาฟก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ ไม่เป็นไรช่างแม่ง เพราะเดี๋ยวค่อยไปลงคีย์ทีหลังได้ไม่ซีเรียส
เขา <laughs>
นะสิ
no อย่ามาล้ม no no วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่
君の
ถ้าเจอ
だと
ถ้าเจอกับพี่นี่ผมต้องร้องเพลงนี้ รู้ไหมเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไร
เธอทักมาว่าเป็นยังไงให้จูเวผมถามกลับว่าคุณเป็นใครและไม่ได้พูดเล่นเธอคิดเธอคิดให้มากมายที่ว่าในสแตนแค่ตุ๊กตาแก้เหงาเวลาที่ไกลแฟนเธอทักมาว่าเป็นยังไงให้จูเวผมถามกลับว่าคุณเป็นใครและไม่ได้พูดเล่นแต่อย่าไปคิดให้มากมายด้วยว่าอยู่ในแฟนแค่ตุ๊กตาแก้เหงาเวลาที่ไกลแฟน
ตบ
คณะ
สอง
ก็ดึงต้องมาเจอกันอีกครั้ง
เซ
ก็ไม่รู้ต้องทำฉันใด
มี
ที่จากที่เธอจะเรียกเอาไว้ได้หย่อนแล้วเธอได้ไปแต่แค่เธอ เจ็ดเปียกแล้วก็ดูดูเงินจะซ่อนไม่ทัน มากินแค่วแล้วมาพร้อมกัน
ลงทำไม
อุตส่าห์มาดันจันก็ไม่รู้แม่งเจอได้ไง <laughs> ใช่ไหม
ตบแม่ง ตบ
ได้ยิ่งดี
ตบเลย
เจอเมื่อไหรแล้วก็หลบตาทันทีสวยแล้วไงดันมาเจอกันในนี้
ดักตบแม่ง
อือหือ
จบแล้ว
อือหือ
อ้าว เดี๋ยวมันกันเข้าไปสองคนเนี่ย
<laughs> มึงเล่นกันสองคนใช่ไหม
โดนล้มแน่
ลงเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลงมา ลงลงลงอย่ากัก ว่าจะในสแตนเป็นตุ๊กตาแก้เหงาเวลาที่ไกลแฟน
ไม่มีแล้ว ลงผิดอัน
เออจะ ตาได้เก็บเอาคำมาลอยเรียงได้ตอนได้เห็นนั้นคุณมาเกินกว่าจะบอกก็อิวมันเหมือนที่ซุปเปอร์แมนผู้ซี่จะดีแต่แม็กเดินเดินจะทำยังไงตอนเรียนลีนลูกเดียวเอออยากกินลีนนะฟังอิวสลิกร้องเพลงแล้วอยากกินลีน
อีท โคตรถูกใจอ่ะ กินลีน มันคืออะไร
อืม นั่นแหละมันคืออะไร
คิมิโนะ
แก
อุกา
ดาไม่อยู่ในสายเด็กยาไม่จาไม่อยู่ในสาย
โอ้ทำไมเราได้เสียเยอะสุดอ่ะ
เสียง
เสียงแป๊บ
<laughs> เราถึงเวลามาเกียนนะ
เราจะไปเกียน
ลอยเดินเป็นฟอร์เกอร์ก็ฉันฉันคอยรับที่เดฟอร์
เกียนเกียนไหนดี โอ้โม
มันบอกว่าสี่ทับแปดเราจะเข้าไปดูดิ
เออ ใครใครเข้า พี่จะเข้าอยู่นะเนี่ย
เอาพี่ลองคลิกนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้ <laughs>
ไอ้สัส เธอบอกว่ารู้ต้องการอะไรแต่อ่านเดอะสายนั่นก็ได้ไปฉันคอยอย่าให้ฉันคอยแต่ตามมาเธอฉันไหนนั้นบอกว่าฉันลอย โปรดอย่าปล่อยฉันคอยอย่าให้ฉันคอยถึงถามไม่อยู่ฉัน
คอยคอยคอย
ในได้เจอกับฉันลอย ในตอนนี้อยู่ในแสนคอยอย่าให้ฉันคอยเธอทำไม่อยู่ฉันในนั้นบอกว่าฉันลอย อย่าให้ฉันคอย คอยแล้วมันรอนานรู้ไหมรอนานนะ เข้าใจไหมว่าคำว่ารอนาน
ไม่
ใครไม่รู้จักคำว่ารอนานนะ ว่าฉันเปลี่ยนไป
ก็คิดจริงๆกูผิดจริงๆที่คุยแฟนคนนี้
ฉันจะตรงนี้ไม่เปลี่ยนใจ เธอถามฉันยังรักเธออยู่ไหมยังคบยังรู้จักฉันรักเธอหมดใจ เพลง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 หาเลยนะ มองดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา เห็นภาพเธออยู่บนนภาคงไม่มีทางจะได้เธอมา ก็เราไม่มีวาสนา ดวงจันทร์จันทร์เจ้าเอ๋ยฉันควรจะทำเช่นไร ฝากไว้ช่วยกระซิบถึงคนที่อยู่แสนไกล ทำไมในความจริงฉันไม่ได้วันได้ครอบครอง ฟังฉันหน่อยได้ไหมโอ้ดวงจันทร์ฉันขอวอนทำได้เพียงอีฉันอีกคนที่นอนกอดเธอที่คงจะมีพร้อมทั้งเงินทองและเลิศเลอ
เออเพลงนี้ไง
ในฝันที่ยามนิทราที่ไม่ได้ใครมาปลุก
นี่ไง เราจะหาเธอ
ที่มาได้เธอในความฝันพระองค์ถึงแม้ว่าฉันจะปวดร้าวสักเท่าไรก็ยอม ถ้านานที่เธอไม่เปลี่ยน้ไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน
โอ
อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงอารุทุกวัน
แฟน
ตอนที่สายลมช่วยพัด
โอ้ไม่ได้ไม่รู้จะมี
พา ไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยลงใต้
ที่เด็ดไปแค่นี้แฟน
อ้าวมาค้นห้องค้นห้องดีกว่า
ไม่ได้ได้รู้จะมีแฟนจะมีแฟนจะมีแฟน
อ้าวมีแฟนแล้วเหรอ
อ่า
เออใครที่หวัง
เดินนะ
ใครที่จะจีบ
มาเดินมาเดินมา
ใครที่จะจีบอารุนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าอารุมีแฟนแล้วนะครับ
เดิน มีแล้วค่ะ
มีแล้ว เป็นใครไม่รู้ครับ รับรองว่าไม่ใช่ผมแน่นอน
ของกินก็ได้ดู
นะค้นห้องค้นห้อง พี่ค้นเลยยังเนี่ย
พี่คนห้องไปแล้วตอนนี้อยู่แล้ว
อ้าว แล้วก็ไม่บอก อ่าใครที่ ฟังแล้วก็ โอ้โหแสบ แก้วหูมากๆก็สามารถกดข้ามไปได้นะครับ สามารถกดข้ามได้นะครับผม
ทำอีกอะไรอ่ะ
เพราะเสียงไมค์เธอนี่แตกมากเลยนะฮะ ไม่มีดวงจันทร์ อืม ใครที่รับชมก็สามารถรับชมได้ทั้งสองทางนะฮะ ของพี่อารุกำลัง
แต่อาจจะลงช้าหน่อยนะ
ของของพี่อารุนี่
ตัดคลิปอยู่
จะลงช้านะครับ ปีหนึ่งจะลงหนึ่งคลิปนะฮะโอเค
ช้าสุดละ
ปีหนึ่งจะ ลงหนึ่งคลิปนะฮะ ผมนี่เออเน็ตวันไหนเน็ตแรงๆก็ลงนะฮะ วันไหน ขี้เกียจลงก็ไม่ลงอะ
ไม่ไงเราต้องไปตัดไง
เอากรรไกรตัดตัดตัดนะฮะ
เออ จะ เออกรรไกรตัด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 จนไม่รู้จะตัดยังไงแล้ว
<laughs> ของผมยังไม่ต้องตัดเลยเนี่ย มันหมดความหมายเมื่อไรเธอ ต่อไปมันได้แค่เพ้อ ถึงวันเวลาที่เลยผ่านถึงมีว่ามันจะ โอเคครับ โอเคครับ โอ้โห เสียงคุณนี่โอ้โห ไม่แตกมาก่อนใครแล้วครับ ไม่แตกมาก่อนใครเลยฮะ
จะสู้กับพี่เหรอ
เออ คิดถึง พี่หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเราคิดถึง Five Nights at Freddy's ภาคสามอะ ที่มัน ที่มันจะมี
หัวเราะเลยน่ากลัวมาก
ที่ไอตัวนั้นมันจะมีอะ <coughs> ที่อะไรกด กล้องวงจรปิดแล้วมันจะมีเสียงอะ
อ๋อ
<coughs> โอ้ยเสียง
ไอ้ของไอ้เนี่ยไม่ใช่เหรออะไรวะของไอ้ที่มันเป็นตัวบอลลูนอะ
อือฮึ
เออเออที่มันจะหัวเราะ
ไฮ อ่าฮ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 ่า ที่ฉันยังมีไม่พอ หากจากฉันพูดความจริงของใจ ตั้งแต่วันนั้น ถ้าหากฉันกล้าจะบอกว่าฉัน คิดยังไง ใครว่ารู้ฉันคงไม่เสียใจ แต่ถ้าก็ครั้งมันคงไม่มี เก็บความรักมาจนวันนี้มันสายไป เรื่องที่มีที่มีในใจ เธอจะมีความหมายเมื่อเธอไม่เห็น คำว่ารักของหมายคงเป็นแค่เรื่องที่เธอไม่รู้
โอ้
แอบรักอารุมาตั้งนาน
โอ้ไม่จ้าไม่ ฉันมีแฟนฉันมีแฟน
แต่ฉันได้ไกลแสนไกล
มีแฟน
ต่อให้ความรักมี
โอ้ไม่จ้าไม่รู้ฉันมีแฟน
มาจุลายขวางแก้ก็มีไม่พอ
ฉั น say goodbye ฉันมีแฟน
หากหากฉันพูดความจริงของใจ
โอ้ไม่จ้าไม่รู้ฉันมีแฟนฉันมีแฟนฉันมีแฟน
ตั้งแต่วันนั้นถ้าหากฉันกล้าจะบอกว่าฉันคิดยังไงหากอรุรู้แล้วคงไม่เสียใจ ใช่ไหม
เสียใจ
อืม
เสียใจทำไม
อืมอืม
<laughs> ยายเหยอ
อืมไอ้เยอะเหรอ ทำไมเหรอ
ไอ้ยายเหยอ
ทำไมเหรอ
ทำไมหยอ
วันนี้เป็นวันอีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิป ชื่อคลิปว่าอะไรดีเนี่ย part หก part เจ็ด part แปดเนี่ย ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเนี่ย ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี
จะสู้กับพี่เหรอประชันเสียงไงที่ตั้งชื่อคลิปแบบประชันเสียงไง
<laughs> แต่ตอนนี้อยากดูไหมครับ
ก็แข่งกันร้องเพลงอ่ะ
อยากดูไหมครับอ่ะ ลงเลยลงเลยลงตอนนี้เลย
โอ้เพิ่งได้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อือหือ พี่ใช้ Windows อะไร
โอ้จะจะจะเป็นเรื่องมานะแต่มันจะเจ็ดจ้ะ
ของผม เอ็กซ์ พี ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ เอ็กพี มันเร็วอยู่แล้ว
เร็วตรงไหนแรมแค่แปดร้อยกว่าเมก
โอ้เร็วพี่เจ็ดร้อยกว่าเมกเอง
การ์ดจอไม่มีของพี่ต้องมีแน่นอนอ่ะการ์ดจอ
ไม่มี <laughs>
ลงหาตืดอะไรของมึงอะเคเนี่ย
I've been really born to be
ลงเอทครับ
That's the name of another another The message I forget about you.
อ่ะ อ่ะอันนี้ก็ร้องเพลงแบบเสียงไม่แตกๆนะฮะก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะ
ไปแตกตรงไหนอ่ะ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ใครที่ฟังคลิปใครดูคลิปนี้แล้วนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆ
หูแตก <laughs> หูแตก เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
เป็นคีนครับ พ่อง เออค้าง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  โทรศัพท์ โทรศัพท์ผมค้างอ่ะ
มีคนถามด้วยอ่ะมีคนถามด้วยอ่ะแครอทยังไง
อืม
ไม่สิลูก
สุดดาวเพียงแต่ดาวข้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันจึงเกิดเป็นมือนิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักอาลูแต่ว่าถึงจะไร้ดาวเพียงที่ไกลไกลดาวที่ส่องแสงสู่สุดดาวเพียงแค่ดาวข้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันจึงมืดมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักอาล
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยูเดี๋ยวห้องเฮ้ยเฮ้ย
หึ อะไร อะไร
มีคนสร้างห้องแล้วตั้งรหัสหนึ่งหนึ่งว่ะ
อ๋อ
I can feel I can feel it on the feel
นิ่งๆไร้คุ้ม
I can feel it I feel it more to be I can feel I can feel I can feel it on the I can feel I be think I think I find the day I be there I be there to be you. Oh, I'm into I'm in love
โอเคครับ เรามาสัมภาษณ์ เรามาสัมภาษณ์อารุกันนะครับ อืม
สัมภาษณ์อะไรอยู่
คลิปนี้เราจะเรียกว่าคลิปสัมภาษณ์แล้วกันนะฮะ โอเค
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เราไหม
อืม สัมภาษณ์ว่าคุณอะคุณเอ่อพี่อารุนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกค่ะ
อ๋อ ไม่บอกนี่คือสองหลักขึ้นนะฮะสองนะฮะ สองครับ
ไม่สองยังไม่สอง
น้ำหน้าคือสองนะฮะน้ำหน้า
ตบ
สองคือสองน้ำหน้านะฮะ
อยากตบ ส่งน้ำหน้าตรงไหนเขายังไม่ส่งน้ำหน้านะ
แล้วเหรอ
จริง
อ๋อก็อายุกำลังสิบเก้าย่างเข้าอายุสามสิบนะฮะ
สามสิบบ้านแก่ ไปตบแม่ง
<laughs> แล้วก็เออถามว่า แรงบันดาลใจในการแคสเกมคืออะไร
อ๋อแรงงานแรงใจพี่เหรอ
อือฮึ
ก็หลายอย่างนะ เอ่อความคิดส่วนตัวแล้วก็อยากจะต่อต้านทางครอบครัวด้วย
<laughs> แล้วใครแล้วใครเป็นไอดอล
อ่ากิบลีค่ะ
นะฮะ
คือพูดง่ายๆก็แก๊งอาจจะอะเลยอ่ะ
ไอดอลของ
คือทั้งแก๊งอ่ะ
ไอดอลของอารุนะครับคือเกปุรินั่นเองนะฮะ
กิบลี คลิปนี้เห็นในจบ
นะถ้าพี่กิฟใครเอาไปให้พี่กิฟดูนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะจ๊ะ
<laughs> นะจ๊ะ นะจ๊ะ
<laughs> นะจ๊ะ
นะจ๊ะ ที่จริงก็มีหลายคนนะไอดอลอ่ะ
ผมนี่
แต่แต่หลักๆก็พี่เกม
ของผมนี่
อืม
ฮาร์ดร็อกเกอร์สกิทีวีเอคอร์
อ๋อ สูงอ่ะสูงอ่ะสูงไปละสูงไปละ
กิบปุริ แล้วก็พี่ขวัญ <laughs> น่าจะประมาณนี้
แล้วก็หลายคนอยู่นะของเราอ่ะ <laughs> ของเราก็หลายคนอยู่นะ
โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรจะให้เล่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กำลังเล่นอยู่ <laughs>
งั้นก็ผมขอตัดคลิปเลยกันเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ เออไม่ตัดทำไมวะ
เหรอ
โอเคก็ขอจบคลิปเออ
เห็นลงอยู่
<laughs> ขอจบคลิปนะขอจบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ส่วน part ที่ผ่านๆมาที่ลงช้าๆก็ต้องขออภัยนะฮะ part นี้อาจจะลงช้า
เน็ตไม่แรง
นัด part หน้าอาจจะลงปีหน้าก็เป็นได้นะฮะโอเค
<laughs> แล้วผิดเหรอแล้วผิดเหรอ
ในเรื่องน่าแปลกใจเหลือเกินเชื่อเพิ่มอะไรแล้วจะโทรมาเดี๋ยวพี่อิ้วก็พาไปพาไปปั๊บปาเดดาวปั๊บปาเดดาวทัวร์คอนเสิร์ตอะอะอ้าว โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ใครที่อะไรวะ
ติดตามอยู่ก็ติดตามต่อไปนะคะไป unsub ก็ได้นะคะแล้วมา sub subscribe แทนฮารุนะ
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็หากชอบชอบแล้วก็อย่า
ไป unsub จ้ะ
<laughs> ถ้าหากชอบถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อไปนะเอ๊ะ <coughs> เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปนะครับ ถ้า อ่า ถ้าคุณชอบอะไรก็เม้นต์มาเลยนะฮะ ชอบผมแข่งร้องเพลงกับพี่ฮารุหรือว่าชอบผมที่เล่นเกมแนวปัญญาอ่อนก็เม้นต์ได้นะฮะ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม
ชนะแล้วด้วย
จะมีคู่ใจ
ไม่ได้มา
ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มจะเป็นไร
โอ้เจ็ดพัน